นี่นอนดูดาวครับ
ใครบอกดมยาดมอยู่เนี่ย
<laughs> มองบึ้งตะเวน ดาวมีไว้เบิ้งครับ นี่มันต้องมาตอนเนี้ย ดาวมีไว้เบิ้ง หอมฉุย ตะหยุยกุย ลมพัดทางนี้ บอกเลย จุดชมวิวที่เหมือนเป็นแลนด์มาร์คตรงนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราไปหลงกันในทางชาวบ้านนะครับ เราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็มุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะหลงเหมือนผมนะครับ ให้จับตำแหน่งมาที่มราชภัฏชัยภูมินะครับ จะเป็นเส้นทางนะครับที่ GPS จะพาเรามาทางดีเลยครับ ก่อนถึงมราชภัฏจะมีแยกนะครับ เราเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะไปทางอุทยานแห่งชาติภูแลนคา เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางที่ดีนะครับ เป็นเส้นทางลาดยางยาวๆ จนถึงอุทยานเลยนะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ footage ก็จะน้อยๆหน่อยนะครับ เวลาพาไปเที่ยวตรงไหนมันอาจจะเก็บได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่าร่างกายผมแย่ครับ ในบางจังหวะอาจจะมีเสียงไอของผมนะครับโอ้ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
ผาหัวนาค 11.8 กิโล เส้นทาง ขึ้นสู่ ภูแลนคานะครับผมเนี่ย มอหินขาว 850 เมตร อ๋อ นี่ครับมอหินขาวอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ต่อซ้ายขวา ไหนอะ <coughs> กลุ่มหินโขงช้างอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยครับ ตรงไปเราจะไปจุดชมวิวผาหัวนาค ซึ่งน่าจะต้องผ่านด่านอุทยานก่อนนะครับ ถึงแล้วครับผาหัวนาคอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ อัตราค่าบริการนะครับ คนละ 20 บาท เด็ก 10 บาท ต่างชาติ 100 เด็ก 50 จักรยานยนต์คันละ 20 4 ล้อ 30 ครับเนี่ยตามนั้นเลยครับ จำนวนนักท่องเที่ยวในวันนี้มีทั้งหมด 40 คนนะครับเนี่ย ตรงนี้จำนวนนักท่องเที่ยว เราต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับ <coughs>
แป๊บนึงครับ
แล้วสภาพ เนี่ยพอหมดสภาพแล้ว <laughs> มีตรงส่วนกับข้างบน เดี๋ยววนไปดูเขานะ
เดี๋ยวไปดูกันค่อยเข้าไปดู
แต่ตรงผาเนี่ยข้างบนดีกว่า ดูก่อนไปดูก่อน เย็นเลยพอขึ้นมา อุณหภูมิน่าจะประมาณ-29 องศา <laughs> หิมะอยู่ไหนเอ่ย <laughs> อันนี้ครับสามารถกางเต็นท์ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะมานอนฝั่งนี้ได้ แล้ว จุดชมวิวผาหัวนาคนะครับภูแลนคานี่โอ้ยสวย เออสวยจริง ดูดิ มันเหมือนสูงกว่าตรงนู้นนะ ไม่ใช่ขึ้นมาดูก่อน อ๋อ
ที่อุทยานนะครับก็จะมีลานกางเต็นท์จำนวน2ลานครับก็คือลานดงสนที่เราผ่านมานะครับแล้วก็ตรงบริเวณเนี่ยครับที่เป็นก่อนจะถึงผาหัวนาคนะครับเมื่อสักครู่ผมเข้าใจผิดครับที่เราผ่านมาตรงจุดชมวิวที่บอกว่าสวยครับมันเป็นจุดชมวิวหม่องเบิ่งตะเวนนะครับไม่ใช่ผาหัวนาคผาหัวนาคนี่จะต้องตรงไปทางข้างหน้าเนี่ยครับจะอยู่ด้านขวามือ
แต่ข้างล่างก็มีห้องน้ำใช่ไหมมี ข้างล่างก็มีห้องน้ำนะพี่เบน เขาบอกตอนเช้านะน่าจะมีหมอกและมีฝนโปรยๆอ่ะ เนี่ยขึ้นมาจะเจอเนี่ย <coughs> เออเราง่ายอ่ะ โอ้โหดูดิ ดูดิดูดิ นี่ครับ คือการกางเต็นท์
แบบคนขี้เกียจ
<laughs> มีเปนะครับเป เรามานอนกันที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ มาตรง ลานกางเต็นท์ดงสน แล้วเกิดสมมติ <coughs> ขึ้นไปข้างบนครับก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ตรงผาหัวนาค นี่เต็นท์รุ่นนี้กันฝน 185 ล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ อีก 1% ไม่กันครับ คือข้างล่าง
<laughs> มีสมาชิกมากางปะปลายไม่เยอะมาก ผมกางเต็นท์อยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราทำกิจกรรมไอ้นี้ ทอยเหรียญ กระเป๋ากบตรงนี้บริเวณ นี่เสบียงเราซื้อมาครับเตรียมพร้อม น้ำ1แพ็ค กางเต็นท์เสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูหมอกหินขาวครับ ห้องน้ำนี่จะอยู่ค่อนข้างไกลครับฝั่งนี้ครับมีฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ตรงนู้น
อุทยานแห่งชาติภูแลนคา ตอนนี้เรามาอยู่ ตอนมาอยู่มาตอน มาถึงตอน5 โมงเย็นนะครับ นี่มันคือบรรยากาศตอน5 โมง บรรยากาศ5 โมงเย็น <coughs> ร่มรื่น อากาศเย็นสบาย นี่ไปดูใกล้ๆ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเอ็ม ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้ไม้เนี่ย ไอ้ไม้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไม้ไอ้อย่างก็ นี่ขึ้นไปครับ เป็นเหมือนแบบปีนเข้ามาจุดชมวิวตรงนี้ โอ้โหแต่มันเห็นกว้างขึ้นนะเนี่ย ดูดิครับ ขึ้น <coughs> มาตรงนี้ก็จะเห็นวิว
ช้าน่าจะเจอทะเลหมอก
โคตรเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าว่าจะมีหม้อก็เข้าไหม ตรงนู้นมีกลุ่มควัน เดี๋ยวขึ้นไปจุดชมวิวตรงนู้นกันครับ ตรงนู้น นี่ครับเป็นจุดชมวิวที่เหมือนเป็นแลนด์มาร์คตรงนี้ครับ เป็นไม้ขึ้นไป แล้วถ้าเกิดไปตรงนู้นก็น่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ข้างบนนี้ นี่ไปดูจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้เหมือนสร้างขึ้นมาใหม่ แต่สวยครับ นี่ อันนี้มีทางขึ้นกันไดแล้วก็ทางขึ้น ลาดเอียง
ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ มันมีป้ายบ่งบอก
เขาเรียกว่า หม่องเบิ่นตะเวน หม่องเบิ่นตะเวน <coughs> มีข้อมูลให้อ่านครับ หม่องเบิ่นตะเวนโอ้โห สวยจริง สวยใช้คำว่าสวยได้เปลืองอันเนี้ยดู
ยอด มาอีกรอบอ่ะคิดว่า
สวยจัดอันเนี้ย
แต่หน้ามา
อันนี้สวยจริงดูครับเพื่อน
ไปเข้านั่นแหละเหนื่อย
โอ้ มาครับ จุดชมวิวผาหัวนาค เลยจากจุด ไอมองเบื้องตะวัน เมื่อกี้อะไรไม่รู้ <laughs> เมื่อกี้ผมก็คิดว่าตรงนั้นเป็นผาหัวนาคไม่ใช่ครับต้องเลยเข้ามาอีกนะครับ
นี่ไง
มองตะเวน
ที่มา
เราต้องเลยเข้ามาอีกหน่อยแล้วเราก็จะเจอนี่จุดชมวิวผาหัวนาค
บริเวณ
จอดรถทางด้านหลังได้เลย
ผาหัวหน้า
ไม่ไกลมากครับมันแค่มันจอดแล้วก็เดินข้ามได้เลย ทริปเดินครับ
นี่ครับ ถึงแล้วครับ ผาหัวนาค
หัวนาคอยู่ไหน
นี่
เราขึ้นไปดูกันดิ
นี่ก็เห็นแล้วมั้งหัวนาค นี่ไงหัวนาค
นี่ผัว
อันนี้จะไปบวชแล้ว
เส้นทางศึกษาธรรมชาติสันพญานาคแบบเดินไปอีก12 กิโล
ถึงจะเห็นหัวพญานาค
ผมว่าผมพอแค่นี้ เอาแค่นี้ก็ฟินแล้วเนี่ย วิวคล้ายๆกันแหละ
ฮะ เห็น
ขึ้นไปต่อครับโอ้โห ว่าจะไม่เดินก็ต้องเดินเยอะ
เส้นสาศึกษาพญานาค
เราจะไปดูพญานาคกันนะครับ
ไป มันต้องไปอ่ะ
ไหนๆก็มา
เขาบอกว่าเนี่ยแค่เนี้ย
ดูว่าพญานาคเป็นยังไง ขึ้นไป ก็จะเจอแล้วครับผาหัวนาค
ไหนอะ
แต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหนคือผาหัวนาค
ไป12 โลอะ
มันเป็นเลี่ยมๆอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ต้องตรงไหน แต่ก็ดีครับมุมสวยดี
มันก็เลี่ยมเมื่อกี้เนี่ยดูดิ
เนี่ยสวยมาก ลมเย็นๆสบายๆ นั่งมองพระอาทิตย์ตก
เลี่ยมดีนะ
สุดยอด แต่นิสัยอย่างเงี้ยไม่ควรครับ เอาขึ้นมากินได้แล้วก็มาซุกไว้ตรงนี้พวกเลว
อะไร
นี่ไงมาซุกของกิน
อ๋อ
ขยะ แต่เวลาเดินต้องค่อยๆระวังครับอย่าเดินริมมากเพราะว่าเราอาจจะมองไม่เห็นเราจะวดลงไปเลยครับ <laughs> เดินห่างๆหน่อย นู่น สวย ดีนะครับเนี่ย น่าจะเป็นผาหัวนาค
ไม่ใช่
<laughs> มัน คือหินที่ยื่นออกไปใช่ไหมแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าผาหัวนาคอย่างเงี้ย หัวนาคไหมฝั่งนั้น <laughs> ดูฝั่งนั้นอันนั้นมุมดีครับนะ <laughs> นี่ก็ดีนะมุมนี้ มานั่งชมพระอาทิตย์ตกกันได้นะครับ เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตกกันดีกว่า
สรุปว่าผมก็ดูอย่างเดียวครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ครับ <laughs> เนี่ยครับ เรามานั่งดู พระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะครับสวยมากเลยนะครับ มีทางเดินไปยาวๆนะสามารถเดินไปดูได้นะครับ แต่ที่เขาเรียกผาหัวนาคผมว่าน่าจะเป็นที่หินยื่นออกมาจากตรงหน้าผานี่แหละครับ หลังจากนั่งดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปครับ เราก็เดินทางมาทำกับข้าวนะครับ แล้วบริเวณจุดกลางเต็นท์ของเรานี่เอง จุดกลางเต็นท์ดงสน
มาพบกับ
น้ำมัน
น้ำมันแบบอะไร
มะพร้าว
มะพร้าวด้วยยัดเคกินไข่กับน้ำมันมะพร้าวยัดเคแล้ว <laughs> กินลู่อยู่สบาย อาศัยอะไรบ้างมี
โคตรคีโต
เวลามาเที่ยวนี่พกอะไรมาบ้างครับวัตถุดิบเนี่ย
น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวเลย
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
น้ำปลาลด
โอ้โหอันนี้อร่อยผมเคยกินอร่อยอยู่
โซเดียม คีโต
ของไอ้นะหอยนางรมอ่ะ
อือฮึแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้จริงๆมันอยู่ในรถมีนะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลย คูเด็ด
พริกไทยกะทิเกลือ
เกลือชมพูกับพริกไทยดำ แล้วก็พริกไทยขาว
โอเค
แค่นี้อร่อยทุกอย่าง
สมัยก่อนนี่พกกันเป็นตัน
อือฮึ
<laughs> สมัยนี้เราไร้เบาครับ
ไปเบาแค่นี้พอแล้ว
อันนี้วันนี้ก็คือไข่เจียวภูสวรรค์ ไข่เจียวผาหัวนาค ไข่เจียวภูแลนคาครับ จะมาดูวิธีการทำไข่เจียวกันนะครับ ไข่ มหากาพย์ไข่ เอากี่ใบดิ10 ใบไปเลย
เฮ้ย
5 ใบ
5 ใบได้ 6 ใบปะคนละสอง
10 ใบไหม21 12ไหม
หมดแผงไหม
29 ใบ
เซเว่นใกล้ๆ
ไม่ใกล้แล้วรอบนี้
ไม่ใกล้แกวะ
มาที่นี่ไม่มีคำว่าใกล้เลย
ใส่น้ำปลาเข้าไปครับ จอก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 
ปลาคีโตไง
แล้วก็ ทำการโคเลโคเล
โคเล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 
บรรยากาศลมเย็นๆก็ไข่เจียวกินหอมๆบอกเลย ถูกเต็นต้องมีสะดุ้ง
ธรรมดาข้าวสวยนะ ข้าวสารก็ไม่ซื้อ
กินข้าวเหนียวจ้ำเอา
มันซื้อหุงมาแล้วเนี่ย
เรามาชัยภูมิเราต้องกินข้าวเหนียวด้วย
คุณจะมากินข้าวสวยได้ไง
อืม มันผิดหลักกฎ
มาแล้ว หอมฉุย จะหยุยกุย ลมพัดทางนี้ บอกเลย ใครได้กินนี่
หิว
ขอสัก2ใบไอ้หนุ่ม
ขยี้ได้เลย
นี่เป็นไข่เจียวสูตรพระถังซัมจั๋ง
ต้องม้วนไหม
ใส่
ไข่ญี่ปุ่นอะ
พริกไทยเข้าไป แล้วก็ต่อด้วยขี้ดิน
แล้วก็ โรสแมรี่
โรสแมรี่อ่ะโรสแมรี่ ไอ้เมาเนี่ยไปดูดิ ไปดูตาสมศักดิ์ที่เมาเนี่ย ควันฉุยควันฉุย
จะคว่ำไหมครับครับยังไง
คว่ำ
ยังไงดูครับครับสองโอ้โหเกือบดีครับครึ่ง
อ๋อ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่พี่เริ่มใหม่
อีกนิดนึงได้นี้
นี่ดูดิสีสันโอ้โห รับประทาน
แมวมาเลย
นี่ไงมาเลย
แดกแมว
ลูกค้าเรา <laughs> ลูกค้ามาแล้ว <laughs> เรากินมันชั้นหอมเหลือเกิน ไปครับไปครับ
หนักแล้ววะ แอดมันหนักขึ้นละ แต่ละปีเนี่ยไม่ละ
ไปครับปี อ่ะเป็นไข่อันนี้ไหมไข่วน <laughs> ไม่สิ
เดี๋ยวนะ
ไข่สามัคคี
เฮ้ย
สีสวยด้วย ไข่สามัคคี หอมฉุย
กินกันนี้ก็ได้ข้างล่างช่ำๆข้างบนแฉะๆข้างบนแห้ง
เจ็ดร้อย ไข่ ของเรา เมนูวันนี้ก็มีแค่ไข่ครับ ยังมีอื่นครับนี่เราซื้อไก่มาโชว์ดิ มีไก่ย่างบางญี่ปุ่น ไก่ย่างบางร้านอร่อยบางร้านก็ไม่อร่อย
ในน้ำจิ้มเราไม่ใช่ครับเพียงทิ้ง
น้ำจิ้มหมดเพียงทิ้ง
แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว มา3 คนข้าวเหนียว3 ก้อน
แล้วก็ไก่
ใช่
ตอนนี้ก็พอแล้วฟินฟิน
ไก่งาครับเด็ดปิดแก๊สเลยไม่ละ
เรียบร้อย พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานนะครับเมนูชิวๆของเรา บรรยากาศกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์ของเรา
ไม่อยากโทรหาลูกตัวเอง
นี่เอาไปครับ จ้วง ข้าวอย่างนั้น บ้าเหรอ
แม่ป้า
หลังจากพวกเรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับพวกเราก็เดินทางขึ้นไปยังม่องเมืองตะเวนนะครับเพื่อจะไปดูดาวนะครับอาจจะมืดหน่อยนะเพราะเราไม่กล้าเปิดไฟสว่างมากกว่ารบกวนเพื่อนๆชาวแคมป์นะครับ
เออ เราขี่รถไหม
มันอันนี้ร้าน เราต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ดี
หรือว่า เดินย่อยอาหาร
เนี่ยน้อยเดินเงี้ยขึ้นตรงนี้ก็ถึงแล้ว เดินขึ้นมาจากดงสน ขึ้นมาเพื่อจะมาตรงอะไรนะจุดชมวิว
อืม
อะไรพี่ อะไร
อะไรวะ
เบิ้งเห็นปะ นั่นแหละ
มองเบิ่งตะเวน
บ้องบนตะเวน
เออ
ข้างล่างเรามาจากข้างล่างนี่ เราไม่อยากใช้มอเตอร์ไซค์ครับเดี๋ยวรบกวน
เป็นนักเที่ยวที่ดีซะงั้นนะ
<laughs> เดี๋ยวรบกวนเพื่อน ที่เขามาพักแรมข้างบน เราเลยเดินขึ้นมา เฮ้เคทริปนี้จะเป็นทริปเดิมตลอดเลยครับ
เข้าบวมมาแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิไม่โหมเนี่ย
กดแน่น ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูวิวกัน
ดาวมี
มองเบิ่งตะเวน ดาวมีไว้เบิ่งครับ เนี่ยมันต้องมาตอนเนี้ยดาวมีไว้เบิ่ง
ทำไมเมื่อวานไม่ได้ดูดาวใช่ไหม
ต้องมาดูตอนเนี้ย คลิปนี้จะมีแต่เสียงถอยหายใจ
ไอ้เหี้ยน้ำเพราะน้ำเดือด น้ำไอ้อะไรอะเป็นแตกน้ำลอยเย็นไอ้เหี้ยเดือดไอ้หยุดไม่ทัน
เข้าไปดูเข้าไปดู
ไอ้เหี้ยเหมือนในฝันที่กูฝันล่วงหน้า
ดูดิ อุ้ย คุ้มค่าครับ
มันเป็นสิ่งที่กูเคยฝันแล้วมาอยู่ที่นั้นจุดเคยเป็น
มาดูวิว
เราเรียกว่า
วิว
เดจาวู
เห็นไหม วิว มีหมอกจางๆ ไม่เห็นหรอก <laughs> ในกล้องมืด
มัน
ไอ้ตรงเนี้ยเราตั้ง
นี่นอนดูดาวครับ
ใครบอกดมยาดมอยู่เนี่ย
เรื่องการเดินทางก็ไม่ไกลนะจังหวัดชัยภูมิ สถานที่เที่ยวแม่ก็ อันซีนเหมือนกัน
ฟินครับมานอนแพร่หลากันพวกเรา ข้างนอกมืดตึ๊ดหมดเลย ฟินจัดลม เอื่อยๆเฉยๆทอดน่องกับขาที่ล้ามา จากการตากตำเดิน นี่แหละรสชาติของชีวิต
บรรยากาศน้ำตก
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงกันตรงวิวสวยๆนี่แหละครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ